ยภูมิเองก็คือกันค่ะมีการตั้งค่ายลูกเสือในพื้นที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์รองรับคนชัยภูมิกลับมารักษาตัวอยู่เฮือนค่ะทางท่านผู้ว่าก็ย้ำชัดเจนว่าผู้ที่สิกลับมานี่ก็คือญาติพี่น้องของเจ้าของและก็สีนำกลับบ้านค่ะ ที่ค่ายลูกเสือแคมป์บังท่องผู้กระแตตำบลบ้านบัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะนายณัฐพลเนติภัทรรักษ์ปลัดอำเภอประจำตำบลบ้านบัวรวมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผู้นำชุมชนอสมและภาคประชาชนค่ะเตรียมการรองรับเปิดศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคตำบลบ้านบัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะเพิ่นได้เว้าว่าเขาคือญาติพี่น้องเฮาผมสิจัดรถไปหับกลับบ้านอันนี้ท่านพูดเองเลยค่ะและก็ทางจังหวัดชัยภูมิเองก็ได้จัดเตรียมโรงพยาบาลสนามเอาไว้2หม่องพร้อมสั่งการไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละตำบลค่ะให้ตระหนักและการเล็งเห็นความสำคัญในการจัดสถานที่ไว้ถ่ารองรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงสูงจาก15จังหวัดเพื่อรับกลับบ้านเกิดเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลใกล้บ้านพร้อมกลุ่มเสี่ยงสูงที่สิเดินทางเข้ามากักโตครบ14มื้อค่ะเป็นการลดการสัมผัสกลุ่มเสี่ยงสูงของพี่น้องประชาชนในชุมชนทางจังหวัดก็มีการเตรียมความพร้อมบ่ว่าสิเป็นจุดคัดกรองที่พักเป็นกระต๊อบไม้ไผ่ค่ะรองรับได้30เตียงและก็ห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านเอาไว้บริการพี่น้องสำหรับกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงมีการจัดเวรยามเทิงกลางเว้นและก็กลางคืนค่ะส่วนเรื่องของอาหารทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบัวเพิ่นสิเป็นผู้รับผิดชอบในโครงการนี้ค่ะทางด้านนายสุริยันบุราณกำนันตำบลบ้านบัวได้มีการประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าผู้ติดเชื้อแล้วต้องการอยากสิเมื่อเฮือนไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไกลเฮือนค่ะหรือว่าคิดว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงทางตำบลบ้านบัวยินดีที่สีบริการคือญาติพี่น้องค่ะสามารถติดต่อไปยังผู้นำหมู่บ้านของเจ้าของหรือว่าติดต่อไปได้ที่หมายเลข 0956193929 ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นการเตรียมรับมือกลุ่มเสี่ยงสูงจากต่างจังหวัด ซึ่งกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ค่ะกับเป็นภูมิลำเนาอยู่บ้านเกิดนี่แหละค่ะ ซึ่งเพิ่นก็มีน้ำใจนะคะในการที่สิรับนะคะกลับบ้านเกิด แล้วก็อีกหลายโรงพยาบาลก็ได้ยินว่าเตียง